ค้าพาตะลุย YouTube Channel ของเรานะครับ ก็ไม่ได้ ไลฟ์สดอย่างนี้โอ้ไม่ได้แบบ ถ่ายสดอย่างนี้นะครับผมให้ทุกคนได้ดูวันนี้ก็ โอกาสดีนะครับ งาน ของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับผมพาทุกคนเยี่ยมชมนะครับผมดินนพรัตน์ของเรานะครับ ยอดสั่งซื้อบอกเลยว่าออเดอร์ดินของเราเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ให้ทุกคน พาทุกคนนะครับเข้ามาดูนะครับผมเผื่อว่า มองหาดินปลูกอยู่นะครับ อยากได้ดินปลูกดีๆนะครับผมหาที่ไหนก็ไม่ถูกใจนะครับ ก็ดินนพรัตน์ของเรานะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนนะครับผม ก็พาถือโอกาสดีพาทุกคนเดินเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเลยนะครับ พาทุกคนเข้ามาเยี่ยมชม อันนี้ออเดอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีเวลาที่จะทำสต็อกเลยนะครับผมที่นี่นะครับ ที่ทำอยู่ขึ้นเนี่ยเป็นออเดอร์ที่จะต้องขึ้น เย็นนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ก็ต้อง2รอบนะครับ ก็ตอนนี้ในกรุงเทพ ปริมณฑลสมุทรปราการนะครับ ลูกค้าจะอยู่ฝั่งนู้นเยอะมากนะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะแต่ก่อนนี้เห็น พ่อค้าพาตะลุยเนี่ยพาไปตะลุยตามตลาดนัดไปดูนู่นดูนี่นะครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาเลยนะครับ ตั้งแต่ออกจากงานมาก็ ยุ่งนะครับกับงานนี้เลยนะครับ ลงหลักปักฐานกับการทำดินปลูกขายเลยนะครับได้ทำตาม สิ่งที่เราร่ำเรียนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้างในนี่ก็จะเป็น เครื่องโม่เครื่องผลิตของเรานะครับผมทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้จำหน่ายเฉพาะดิน ปลูกมูลไส้เดือนอย่างเดียวนะครับ สีส้มข้างในนู้นก็จะเป็น ดินพร้อมปลูก ใบก้ามปูนะครับ หลักๆของเราก็จะมูลไส้เดือนแท้ 100% นะครับตาจอมพลังนี่ก็จะเป็น ในแบรนด์นพรัตน์ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้กำลังเตรียมมะพร้าวสับนะครับผมอีก200ถุงที่จะเข้าไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ แถวพัฒนาการ 44 นะครับผม ล้มนะครับเรียงยังไงก็ เรียงยากนะครับผมดินเราเป็นดินฟูนะครับ ดินดีนะครับผมหายากนะครับที่จะผลิตออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีกันนะครับผมทุกคน นะครับก็พาทุกคนเยี่ยมชมคร่าวๆเดี๋ยวก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ มองหาดินอยู่อยากซื้อดินไปใช้จะซื้อที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปติดตามทางเพจดินนพรัตน์ของเราได้นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อันนี้พาเข้ามาดูคร่าวๆเองนะครับผม ก็เดี๋ยว วันไหนมีเวลาก็จะ ลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีผลิตดินผสมดินทำยังไงนะครับ ก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งข้างในโกดังเราโน้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ ลูกน้องกำลังขมักเขม้นนะครับ ผมในการ เตรียมของส่งพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ผมที่เข้ามานะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ก็ดินนพรัตน์นะครับ ผมให้ดูนะครับ ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะจะซื้อดินแล้วจะไปปลูกอะไรได้ยังไงไม่มีพื้นที่นะครับ อันนี้ผมปลูกในกระถางในกระมังนะ เห็นไหม พริกนะครับพริกก็ได้กินแล้วนะครับ เนี่ย พริกนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด เห็นไหมครับผม มะนาว มีหมดทุกอย่างเลยนะครับกระถินริมรั้วพวกเนี้ย คือดูมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เลยครับ ต้นใหญ่มากปลูกในกระมังเห็นไหมครับผมทุกคน ให้ดูเลย แมงลักนะครับ โคตรงามเลยนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ จากดินนพรัตน์ของเราอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ รองพื้นด้วยมูลไส้เดือนแท้ 100% ตาจอมพลังของเรานะครับ ให้ดูปลูกผักกินผักโขมเนี่ยผมก็ได้กินหลายรุ่นแล้ว อันนี้ผมเอาเมล็ดไว้นะครับ ดูชะอมครับ ชะอมนี่ก็งามงามนะครับ อันนี้ก็เก็บเมล็ดไว้หมดแล้วโหระพาพันธุ์ใหญ่นะครับ สวยงามนะครับผม ให้ดูนะครับ ผมพาเดินดู พืชผักสวนครัวริมรั้วของเรานะครับ ดูทางนี้ครับ มันไม่ได้ปลูกได้เฉพาะ ผักสวนครัวอะไรนะครับ มันปลูกได้ทุกอย่างนะครับ บอน นะครับมอนสเตอร่าไม้ดอกไม้ประดับทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ผมที่นี่นะครับ สนใจก็ อย่าลืมเข้าไปติดตามทางเพจดินนพรัตน์ของเรานะครับ ผมตรงนี้นะครับเห็นไหม สวยๆงามๆนะครับ ผมบอน นี่สวยมากเลยนะครับ ผมสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ผมโอเคก็ พาทุกคนเยี่ยมชมประมาณนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากด้วยนะครับ ผม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางเพจดินนพรัตน์ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ